มาเอาหนังไก่ไปกินอร่อยมากพี่เอาไปกินกับส้มตำแซ่บกินกับยำ กินกับอะไรก็อร่อยอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างจานไปด้วยทักทายไปด้วยนะคะ ขออนุญาตล้างจานไปด้วยทักทายไปด้วยคิดถึงไม่ใช่อะไรคืออยากไลฟ์มากแต่มันไลฟ์ไม่ได้อ่ะหนูโมโหมากเครียดมากเลยนะ ตอนบ่ายอ่ะเครียดมากเลยแม่ค้าปังมากวันนี้วุ้ยปังไม่ไหวพี่ชายไม่อุดหนุนน้องเลยอ่ะ รออยากไปส่งให้พี่ชายมากเลยเนี่ยอยากไปส่งให้พี่ชายอยากให้พี่ชายไปกินแล้วแบบบอกต่อปากต่อปาก บอสสวัสดีจ้าเดี๋ยวสั่งได้น้องรอไปส่งให้พี่ชายน้องไปส่งเองเลย กระปุกใหญ่มากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รองบก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยอ่ะแค่2ใบแดงอ่ะสั่ง เอาดีๆสาระทักแชทเลยบอสถ้าสั่งจริงๆอ่ะถ้าสั่งจริงๆอ่ะไปส่งให้ถึงบ้าน ไปส่งให้หอดบ้านเลย ทำไมมันสะดุด ใช่หรือเปล่าของหนูเน็ตโอเคอยู่นะ ไปเอาก็ได้พรุ่งนี้ว่างได้นัดรับได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ออกนอกบ้านทั้งวันเลยนัดรับข้างนอกได้ นัดรับข้างนอกได้นะบอส สวัสดีเป๊ปซี่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะพูดคุยทักทายกันก่อนได้นะทุกคน เงินสดเก็บไว้ไปท่าใหม่อุ้ย ก็อุดหนุนน้องเน่ มันก็ไม่ได้หลายซ้ำเบิด ฉันแค่เท่าไหร่2กระปุก2กระปุก4ใบแดง6ใบเขียว2กระปุก4ใบแดง6ใบ4ใบเขียวค่ะ พรุ่งนี้ไปคลองก่ำพรุ่งนี้ไปส่งคลองก่ำ พี่เกมไปรอเอาตรงปตท.ได้ไหมอ่ะปตท.ตรงนั้นอ่ะที่เลยซีอะไรนะ ที่เลยอีซี่ไปอ่ะเขาเรียกปตท.อะไร เขาเรียกปตท.อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก่อนได้ สอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะเอพิษณุโลกฝากกดไลค์กดแชร์กี่โมง อ๋อ10 โมงพี่เกมตื่นยังอะ10 โมงอะ พี่เกมจะไปไหนไหมอะ เดี๋ยวน้องทักหานะ ไปทะเลกี่โมงอุ้ยขอบคุณนะคะพี่ไปทะเลกี่โมงถ้างั้นก็ แวะมารับหรือไม่ก็ขากลับก็ได้ น้องจะเอาไว้ให้แวะมารับหรือไม่ก็ขากลับก็ได้ สวัสดีค่ะอุ้ยดึกๆวันนี้วันหยุดด้วยเนาะคนเขาก็เลยเข้ามาดูดึกๆวันนี้ไม่เคยเข้ามาทำอะไรกำลังล้างถ้วยล้างจานเพิ่งแพ็คของเสร็จค่ะ เพิ่งแพ็คของให้ลูกค้าเสร็จพรุ่งนี้ต้องไปวิ่งส่งให้ลูกค้า ฝากอุดหนุนร้านแม่ค้าด้วยนะแม่ค้าหนังไก่ แซ่บๆว่าจะทำกับข้าวค่ะยังไม่ทำอะไรกินเลย เพิ่งหุงข้าวเสร็จเองเหนื่อยไหมวันนี้ส่งทั้งวัน เหนื่อยแต่หนูก็มีความสุขหนูชอบอะไรแบบอย่างน้อยเราก็มีแบบอาชีพเสริมอย่างเงี้ยพี่ ฝากพี่ไปโปรโมทให้หนูด้วยนะ อร่อยอร่อยมันคือหน้าที่ใช่ค่ะมันคือหน้าที่จริงๆสู้ๆนะคะขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่สู้แล้วใครจะสู้ใช่ไหม มันก็ต้องสู้อ่ะ สวัสดีค่ะบอบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุก user ด้วยนะดีแล้วรอดูความสำเร็จน้องสาวคนนี้อยู่นะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยก่อนดูความสำเร็จมาอุดหนุนน้องก่อน เจมาเอามาให้คุณแม่ทานอร่อยนะไม่มีน้ำมันอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำมันคือ ทางแบรนด์เขาแบบทำอย่างดีอะสกัดน้ำมันแบบอย่างดีไม่มีกลิ่นหืนไม่มีอะไรเลยอยากให้ลองอะอยากเปิดใจให้ลองมากกว่า ไม่อยากพูดอวยเยอะตรงที่แบบว่าถ้าอวยเยอะเกินไปนู่นนี่นั่นอยากให้ลองเอง แล้วจะเหมือนแบบลูกค้าที่กลับมารีวิวคือ มันคุ้มกว่าราคาที่ขาย